ครับ ตอนนี้ผมมาถึง ถนนสายเพชรเกษมเป็นจุดที่แคบที่สุดของถนนสายเพชรเกษม ถนนหมายเลข 4 สายเดิม ห่างจากกรุงเทพ 568 กิโลเมตรครับ
ดูเหมือนมันสำปะหลังเลยแต่ไม่ใช่มันสำปะหลังเนาะ รสชาติมันเป็นยังไงอ่ะ
แล้ว เอามาจากไหนอ่ะ เอาพูดภาษาพม่าก็ได้ พูดภาษาพม่าก็ได้
อ๋อกระตะ ตะกิโล50ฮะ
แปลว่าอะไร อ๋อ
กิโล50 บาท กิโล 50 บาท
กิโล ห้าแซ่
50
ห้าแซ่แปลว่า50 บาทอ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับมาขอบคุณครับ
ကျေးဇူးတင်တယ်
เซ
မင်္ဂလာပါ
อ๋อเบงกาลาบา ดอกเข้าพรรษาพม่าภาษาพม่าเรียกว่าอะไรอะคะ
ปาติโงค่ะ
ปาติโง
สามารถ
เข้าไปบูชาพระเหรอ
ใช่ค่ะปีละครั้งเดียวสามเดียวออกภาษากับเข้าภาษา
อ๋อ
ถ้าหน้าร้อนมากๆนะเดี๋ยวก็อยู่ๆก็หายไปเลยค่ะ
มาจากไหนคะ
มาจากหาดใหญ่
หาดใหญ่เหรอ
อันนี้เขาเรียกตลาดพม่า
ตลาดพม่าค่ะ
ตลาดพม่าภาษาพม่าเรียกว่าอะไร
เอ่อบมาซี မြန်မာซี
ยามาซิอ๋อ แล้วสวยเมื่อกี้ beautiful
อ๋อลาแด
ลาแด
ลาแด
แล้วถ้า คนขายสวย
อ๋อ ชอแด
<laughs> ชอแด
ชอแด
อาหารกลางวัน วันนี้ตะลุยทีมจะพามากินที่ ในหมง คือบ้านลังนกครับ บ้านระเบียงไม้ครับ บ้านกระท่อมไม้สนครับ นี่คือบ้านต้นไม้ของบ้านในหมง เห็นไหมครับ ไม้สนสวยมากเลยครับ คืนนี้ว่างไหมครับ